สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่กำลังเข้ามาติดตาม รับชมแล้วก็รับฟัง YouTube ช่องน้าหมี Channel อยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้นะครับวันอังคารที่ 15 พฤศจิกายน 2565 นะครับ วันนี้เดี๋ยวพาทุกท่านมาดูข้อมูลแนวทางนะครับศาสตร์คณิตศาสตร์ตัวเลขฮานอย 3 รอบ อีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับผลงานของเรานะครับเมื่อวานนี้ก็ฟาดเรียบนะครับทั้ง3นอย เมื่อวานนี้นะครับ ผลออกฮานอยพิเศษนะครับเดี๋ยวผมเขียนใส่ตรงนี้นะฮานอยพิเศษ3ตัวบนนั้นออก0 5 2 ล่าง02นะครับของเราก็เข้าไปที่5225นะครับมาเป็นตัวกลับนะครับเมื่อวานนี้ฮานอยพิเศษนะครับแล้วก็ตัววิ่งตัวรูดนะครับมาเป็นตัวรอง2นะครับแล้วก็ฮานอยปกติ3ตัวบนนะครับออก8 3 4ล่าง78ล่าง78นะครับฮานอยปกตินี้จะเข้าตัวฟันนะครับมาทั้งบนและทั้งล่างนะครับเข้าตัวฟันนะครับฟัน8เมื่อวานนี้สายวิ่งสายรูดนะครับก็รับกันไปแล้วก็ฮานอย VIP นะครับ3ตัวบน2 4 4ล่าง2 3นี่คือฮานอย VIP นะครับของเราก็เข้า2 3ตรงๆนะครับนอย VIP 2 3ตรงๆและก็ตัววิ่งตัวรูดมาเป็นตัวรองนะครับ2บน2ล่างอีกแล้วนะครับเด้งๆกันเลยทีเดียวนะครับฟาดเรียบเลยทั้ง3นอยสำหรับผลงานเมื่อวานนะครับมาดูวันนี้นะครับผมได้คำนวณแล้วก็วิเคราะห์มาเรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมเขียนใส่นี่เลยนะครับผมเขียนต่อกันเลยวันที่15เนาะนอยวันที่15 /11/65 ฮานอยนะครับ คงเห็นเนาะ ทุกคนคงเห็นนะครับ ผมเขียนให้เลยนะครับ ให้ทุกคนไปดูเอา วันนี้ ฟัน9นะครับวันนี้ฮานอยฟัน9ฟัน9นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับ แล้วก็มาดูตัวเจาะนะครับวันนี้ ตัวแรก คงเห็นเนาะ39 69 79 98 12 31 16 18 3ตัวนะครับมาดู3ตัว8 7 9 2 3 1เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมให้ดู ชัดๆตัวเน้นนะครับวันนี้ตัวเน้นก็คือ เน้น79และก็เน้น31นะครับ ดูจากเลขท้าย3ตัว ทวนอีกครั้งนะครับ แนวทางฮานอยวันที่ 15/11/65 วันนี้ผมฟัน9รอง1นะครับฟัน9รอง1สายวิ่งสายรูดนะครับวิ่งรูด9วิ่งรูด1 2ตัวครับมี39 69 79 98 12 31 16 18 3ตัวครับ8 7 9 2 3 1นะครับ เน้น79เน้น31นะครับนี่คือฮานอยวันนี้ นะครับถูกผิดไม่ว่ากันนะครับ